ชีวิตของผู้ศรัทธาไม่มีคำว่าบังเอิญทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์ล้วนมาจากพระประสงค์ของอัลลอฮ์แต่สิ่งที่ต่างคือมุมมองของหัวใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น บางครั้งอัลลอฮ์ไม่ได้ให้สิ่งที่เราขอในเวลาที่เราต้องการ เพราะพระองค์รู้ดีว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมจะรับของขวัญนั้น ดังนั้นพระองค์จึงส่งบททดสอบมาก่อน เพื่อให้เราเข้มแข็งพอที่จะถือมันไว้ได้ อัลลอฮ์ตรัสว่าแท้จริงหลังความยากลำบากนั้นย่อมมีความง่ายดาย พระองค์ไม่ตรัสว่าหลังความยากจะมีความง่ายดายหนึ่งครั้ง แต่ตรัสว่าย่อมมี หมายถึงความง่ายจะมาพร้อมความยากเสมอ มันไม่หายไปไหน เพียงแค่เรายังมองไม่เห็นในตอนนี้ บททดสอบจึงไม่ใช่โทษ แต่คือโรงเรียนของหัวใจ มันคือห้องเรียนที่อัลลอฮ์เลือกให้เราได้เรียนรู้ เรียนรู้ที่จะอดทน เรียนรู้ที่จะเชื่อมั่น และเรียนรู้ว่าไม่มีใครควบคุมชีวิตเราได้เลยนอกจากพระองค์ หลายคนถูกทดสอบด้วยความขาด เพื่อเรียนรู้คุณค่าของการมี บางคนถูกทดสอบด้วยความสูญเสีย เพื่อเรียนรู้ว่าทุกสิ่งต้องกลับสู่พระองค์ บางคนถูกทดสอบด้วยความเจ็บปวด เพื่อรู้ว่าความสงบแท้จริงมาจากอัลลอฮ์เท่านั้น ในทุกความยากมีความเมตตาซ่อนอยู่เสมอ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไม่มีความเหน็ดเหนื่อย ความป่วยไข้ ความเศร้า หรือแม้แต่หนามที่ทิ่ม เว้นแต่จะเป็นการลบล้างบาปของผู้ศรัทธา ดังนั้นถ้าเจอความลำบากจงบอกหัวใจว่านี่คือความเมตตาไม่ใช่การลงโทษ อัลลอฮ์กำลังชำระหัวใจของเราให้สะอาด เพื่อให้พร้อมสำหรับสิ่งที่ดีกว่าที่พระองค์กำลังจะประทาน จงอย่าหนีบททดสอบ แต่จงอยู่กับมันอย่างมีศรัทธา ไม่ต้องพยายามเข้าใจทุกสิ่งในตอนนี้ เพราะอัลลอฮ์ไม่ได้ขอให้เราเข้าใจทุกอย่าง แต่ขอให้เราเชื่อมั่นว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นมีเหตุผลของพระองค์อยู่เสมอ บททดสอบคือของขวัญที่อัลลอฮ์ห่อด้วยความยาก เพื่อมอบความเข้มแข็งให้แก่หัวใจของเรา